มีใครตามเรื่องนี้ไหมครับ กรณีเด็กชายขงเบ้งอายุ 2 ขวบกว่าเสียชีวิตอย่างปริศนาที่บ้านพักย่านบางบัวทอง โดยตอนเกิดเหตุครับพบว่าน้องอยู่กับพ่อเลี้ยงเพียงแค่ 2 คน ล่าสุดตำรวจได้จับกุมพ่อเลี้ยงของเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธก่อนหน้านี้ก็ตาม ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายน้องจริง ๆ แต่อ้างว่าเพียงแค่ผลักเด็กล้มลงจนหัวกระแทกพื้น เนื่องจากไม่พอใจที่เด็กดื้อและไม่เชื่อฟัง อย่างไรก็ตามตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่าพ่อเลี้ยงไม่มีเจตนาฆ่า ตอนนี้กำลังตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่ามีพฤติกรรมในการทำร้ายร่างกายเด็กมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ขณะที่แม่ของเด็กครับได้พูดถึงพ่อเลี้ยงก็คือแฟนใหม่บอกว่า ตลอดเวลา 3 เดือนที่คบกับนายคนนี้มาเป็นคนนิสัยดี ไม่เคยทำร้ายเธอ ไม่เคยมีพฤติกรรมความรุนแรงใดๆ ไม่เคยทะเลาะหรือมีปากเสียงกันแม้แต่ครั้งเดียว แต่ระยะหลังก็สังเกตเห็นความผิดปกติบนตัวของลูกชาย เริ่มมีรอยฟกช้ำดำเขียว แม่ก็เลยตัดสินใจหยุดงาน 4-5 วันเพื่อคอยดู ปรากฏช่วงที่แม่หยุดงานเนี่ยไม่พบรอยฟกช้ำบนตัวลูก เคยถามแฟนด้วยนะครับว่าได้ทำอะไรเด็กหรือเปล่า เจ้าตัวก็ปฏิเสธ บอกแค่ว่าลูกเล่นของเล่นแบบไม่ระวัง แต่แม่เด็กก็บอกว่าไม่เชื่อ ตั้งใจว่าจะพาลูกย้ายออกจากบ้านเช่ากลับไปอยู่กับแม่ของตัวเอง แต่ยังไม่ทันย้ายก็มาเกิดเรื่องครับ